เรื่องจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ เรามีข้อมูลจากเอกสารเอ่อสองชิ้นสำคัญเลยคือ บรรยายสรุปจังหวัดเชียงใหม่ กับสัญญาณแห่งอนาคตของจังหวัดเชียงใหม่ สองพันยี่สิบสาม เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทั้งเรื่องเออลักษณะทางกายภาพ เศรษฐกิจสังคม แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงความท้าทายโอกาสต่างๆ ด้วย นึกถึงเชียงใหม่ ภาพแรก ๆ ก็คงเป็นสัญลักษณ์รูปช้างเผือกในเรือนแก้วนะครับ สะท้อนประวัติศาสตร์ความเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนา แล้วก็คำขวัญที่ติดหูเลย ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้นงามตา นามล้ำค่านครพิงค์
ใช่ค่ะ ภาพรวมน่าสนใจมาก และพอเรามีข้อมูลสถิติ บทวิเคราะห์แนวโน้มจากเอกสารพวกนี้มายืนยันเนี่ย ก็จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้น ทั้งปัจจุบันแล้วก็ทิศทางในอนาคตของเชียงใหม่ค่ะ
ครับ เริ่มจากภาพกว้างๆก่อนเลย เชียงใหม่นี่อยู่ภาคเหนือใช่ไหมครับ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยสิบ เมตร
ค่ะ เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือเลยนะคะ แล้วก็อันดับสองของประเทศ
โห ใหญ่มาก แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ใช่ไหมครับ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีชายแดนติดกับเมียนมาด้วย ส่วนเรื่องการเดินทางคมนาคมนี้ถือว่าสะดวกมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ ถนนหนทางก็เชื่อมไปถึงจีนตอนใต้ได้เลย เส้น อาร์ สาม เอ มีรถไฟ แล้วก็แน่นอนสนามบินนานาชาติ
อ๋อใช่ สนามบินนี้ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของประเทศเลย รองรับผู้โดยสารได้ปีละ แปด ล้านคนแน่
ครับ จากข้อมูลปี หกสี่ นะครับ มีบินในประเทศ สิบเอ็ด เส้นทาง ต่างประเทศอีก ยี่สิบเก้า เส้นทาง ถือว่าเยอะมาก
ค่ะ ความสะดวกตรงนี้มันก็สะท้อนไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะคะ โดยเฉพาะปี หกสิบสอง เนี่ย มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด หรือ จี ดี พี สูงมากเลยค่ะ สองแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาท
โห สองแสนห้าหมื่น ล้าน สูงสุดในภาคเหนือเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สูงสุดในภาคเหนือเลย แล้วที่น่าสนใจคือ โครงสร้างเศรษฐกิจนี่พึ่งภาคบริการเยอะมากนะคะ แบบ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลย
เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห เยอะจริง ๆ ครับ แล้วสาขาหลักๆ ในภาคบริการนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นเอ่อเกษตรกรรมค่ะ อันนี้ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วตามมาด้วยค้าขายขาปลีก สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พวกที่พักแรมร้านอาหาร บริการอาหารประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม สัดส่วนบริการสูงขนาดนี้ แสดงว่าการท่องเที่ยวนี่เป็นหัวใจหลักจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มีรูปแบบหลากหลายมาก ทั้งแนววัฒนธรรมพำนักระยะยาว ท่องเที่ยวสุขภาพ การศึกษา หรือแม้แต่ไมซ์ที่เป็นพวกประชุมสัมมนา
ครับ เห็นว่าสินค้าท่องเที่ยวเด่นๆ ก็มีตั้ง เก้า กลุ่มเลย ทั้งกอล์ฟ แต่งงานสุขภาพ นิเวศ อาหาร โอท็อป อะไรพวกนี้
ค่ะ แต่ว่าก็น่าเห็นใจนะคะ ช่วงปี หกสาม เนี่ย ตัวเลขนักท่องเที่ยวลดลงไปเยอะมาก เหลือประมาณ หก ล้านคนเอง จากปกติที่อาจจะเกิน สิบ ล้านคน
ครับ ผลกระทบมันแรงจริงๆ ส่วนภาคอื่นๆ อย่างเกษตรกรรมนี่ก็มีพืชเศรษฐกิจ มีปศุสัตว์สำคัญ อุตสาหกรรมก็เน้นแปรรูปเกษตรเป็นหลักใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพอเศรษฐกิจพึ่งบริการท่องเที่ยวสูงเนี่ย มันก็ส่งผลต่อภาพรวมสังคมเหมือนกันนะคะ คือเชียงใหม่มีประชากรวัยทำงานเยอะนะคะล้านสี่แสนกว่าคน อัตราการมีงานทำก็สูง เก้าสิบแปดกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนปลายปี หกสาม
ครับ ฟังดูดีนะครับ แต่ในเอกสารเหมือนจะชี้ปัญหาที่ซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีความเสี่ยงเรื่องเอ่อการค้ามนุษย์ในหลายรูปแบบเลยค่ะ เช่น ค้าประเวณีเด็กแบบแฝงๆ ก็มีบังคับใช้แรงงานต่างด้าว แรงงานเด็ก ขอทานเป็นขบวนการ หรือแม้แต่ผลิตสื่อลามกเด็กก็มีค่ะ
โห มีหลายรูปแบบเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ปัญหายาเสพติดอันนี้ก็ยังรุนแรงอยู่ ปี หกสี่ จับกุมได้ตั้ง สองพัน กว่าคดี
สองพัน คดียังเยอะอยู่เลยนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องสุขภาพ อย่างพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เบาหวาน ความดันพวกนี้ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังมีกลุ่มเปราะบางอีกเยอะเลยค่ะ ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
ครับ พอพูดถึงความท้าทาย อีกเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเชียงใหม่ก็คือสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ เรื่องน้ำ แม่น้ำปิงเป็นสายหลักแล้วก็มีสายอื่นๆอีก แต่ก็เจอปัญหาน้ำท่วมบ่อย แล้วเหมือนจะรุนแรงขึ้นด้วยนะคะ ช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบห้า เนี่ย หมู่บ้านเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดนผลกระทบ
โห เกือบครึ่งเลย แล้วปัญหาคลาสสิกที่ทุกคนรู้ดี ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า
อันนี้ปัญหาใหญ่จริงๆ ค่ะ สาเหตุก็มาจากหลายอย่าง ไฟป่าทั้งธรรมชาติ คนเข้าไปหาของป่า ล่าสัตว์ เผาในที่เกษตร ความขัดแย้ง หรือแม้แต่ความประมาท ความคึกคะนองก็มี
แล้วก็มีเรื่องหมอกควันข้ามแดนมาสมทบอีก
ใช่ค่ะ ปี หกสี่ นี่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานไป แปดสิบห้า วันเลยนะคะ เฉพาะช่วงมกราถึงพฤษภา ส่วน พี เอ็ม สิบ ก็เกินไป ยี่สิบแปด วัน
โห เกือบสามเดือนเลยนะครับ ที่อากาศไม่ดีมากๆ
ใช่ค่ะ แม้ว่าข้อมูลจะบอกว่าจุดความร้อนหรือ hotspot มันลดลงนะในปี หกสี่ เทียบกับปีก่อนหน้า แต่ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะในเขตป่าสงวน ป่าอนุรักษ์
อืม ฟังดูน่ากังวลมากครับเรื่องฝุ่น แต่เหมือนจะมีข่าวดีเรื่องขยะอยู่บ้างใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องจัดการขยะมูลฝอย อันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลย จัดการได้ถูกต้องตามหลักวิชาการถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในปี หกสาม ค่ะ
ก็ยังพอมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะครับ ทีนี้ในเอกสารสัญญาณแห่งอนาคต เขาฉายภาพความท้าทายข้างหน้าไว้อย่างไรบ้างครับสำหรับเชียงใหม่
ก็เชื่อมโยงจากเรื่องที่คุยกันมาเลยค่ะ อย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เอกสารมองว่าอาจจะรุนแรงขึ้นอีก จากภาวะโลกรวน
อืม
แล้วก็ความร่วมมือกับเพื่อนบ้าน หรือภาคส่วนต่างๆ ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนพอ
ครับ โลกรวนนี้กระทบหมดจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ที่กำลังจะมาถึง คืออัตราการพึ่งพิงมันจะสูงขึ้น แต่การสนับสนุนจากภาครัฐอาจจะยังช้า แล้วก็ธุรกิจที่มารองรับเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงคนรายได้น้อยเท่าไหร่
ๆ อืม ประเด็นสังคมสูงวัยนี่สำคัญมาก แล้วเรื่องเศรษฐกิจล่ะครับ มีความไม่แน่นอนอะไรบ้าง
ก็มีความไม่แน่นอนหลายด้านค่ะ ทั้งการแข่งขันจากทุนนอก โดยเฉพาะเอ่อทุนจีนนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกที่อาจจะถดถอย
ครับ
ภาคเกษตรเองก็มีแนวโน้มเปลี่ยน เกษตรกรสูงวัยขึ้น อาจจะทิ้งที่ดินไป แล้วก็มีปัญหาเรื่องการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย อันนี้กระทบความมั่นคงทางอาหารได้เลย
อ๋อครับ มีเรื่องพลังงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนผ่านไปใช้พลังงานสะอาด แม้จะเป็นโอกาส แต่โครงสร้างพื้นฐานก็อาจจะยังล่าช้าอยู่ แล้วก็มีปัจจัยภายนอกอย่างความขัดแย้งในเมียนมา ที่อาจจะส่งผลเรื่องการอพยพเข้ามา
ครับ แล้วบทบาทภาคประชาสังคมล่ะครับ เห็นว่าเชียงใหม่ค่อนข้างเข้มแข็ง
เข้มแข็งค่ะ แต่เอกสารก็ชี้ว่ายังต้องการการสนับสนุนที่ต่อเนื่องและเพียงพอ
ฟังทั้งหมดแล้วนะครับ เชียงใหม่นี่มีทั้งศักยภาพที่โดดเด่นมากๆ เป็นศูนย์กลางภาคเหนือทั้งเศรษฐกิจวัฒนธรรมการท่องเที่ยว
ค่ะ แต่ก็เจอความท้าทายใหญ่ ๆ พร้อมกันหลายด้านเลยนะคะ ทั้งสิ่งแวดล้อม สังคม ความไม่แน่นอนต่างๆ ในอนาคต
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดที่ตั้งไว้ว่า นครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง
ใช่ค่ะ นั่นคือคำถามสำคัญที่เอกสารทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อเลยนะคะว่า ท่ามกลางความท้าทายโอกาสที่ซับซ้อนแบบนี้ เชียงใหม่จะสร้างสมดุลได้ยังไง คือสมดุลระหว่างการมุ่งไปสู่นครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง กับการดูแลสิ่งแวดล้อม แก้ปัญหาสังคมที่มันฝังรากลึกอยู่ แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมยั่งยืน
ครับ จะทำอย่างไรเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่มันไม่แน่นอนจริง ๆ นะครับ เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามมากครับ